อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งนะคะ สวัสดีห้อง kru da ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของอาเซียนนะคะ ซึ่งคุณครูก็ให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของความหมายของอาเซียน สัญลักษณ์ประจำอาเซียนนะคะ แล้วก็ประเทศ สมาชิกทั้งสิบประเทศของอาเซียน แล้วก็คำทักทายของอาเซียนไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ สัตว์ประจำชาติในกลุ่มอาเซียนทั้งสิบประเทศนะคะ ว่าแต่ละประเทศนั้นมีสัตว์ประจำชาติเป็นสัตว์อะไรนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วยัง คุณครูพร้อมแล้วนะคะ ถ้างั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะประเทศแรกนะคะที่คุณครูจะพาไปนั่นก็คือประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยก็คือประเทศของเรานั่นเองนะคะ สัตว์ประจำประเทศไทยนั่นก็คือช้างไทยนั่นเองนะคะ ช้างไทยก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็เป็นสัตว์ประจำชาติของประ, ประเทศไทยค่ะ ประเทศต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศมาเลเซียสำหรับสัตว์ประจำประเทศมาเลเซียนั่นก็คือเสือโคร่งนั่นเองนะคะ ซึ่งเสือโคร่งก็เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศมาเลเซียค่ะ ไปนั่นก็คือประเทศบรูไนนะคะ สัตว์ประจำประเทศบรูไนนะคะ นั่นก็คือเสือโคร่งเหมือนกันนะคะสำหรับเสือโคร่งก็เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศบรูไนค่ะ ในประเทศต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศอินโดนีเซียนะคะ สัตว์ประจำประเทศอินโดนีเซียนั่นก็คือมังกรโคโมโดนะคะ มังกรโคโมโดก็เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ประเทศต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศสิงคโปร์ค่ะ ซึ่งสัตว์ประจำประเทศสิงคโปร์นั่นก็คือสิงโตนะคะ สิงโตก็ถือว่าเป็นสัตว์ประจำชาติสิงคโปร์นะคะ ประเทศต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศลาวนะคะ สัตว์ประจำประเทศลาวก็คือช้างนะคะ ช้างถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ ประเทศลาวค่ะ ประเทศต่อไปนั่นก็คือประเทศพม่านะคะ สัตว์ประจำประเทศพม่าก็คือเจ้าเสือโคร่งนะคะ ซึ่งเสือโคร่งก็เป็นสัตว์ประจำประเทศพม่านะคะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือประเทศกัมพูชานะคะสัตว์ประจำประเทศกัมพูชาก็คือกูปรีค่ะซึ่งกูปรีก็เป็นสัตว์ประจำประเทศกัมพูชานั่นเองค่ะ ต่อไปประเทศต่อไปนะคะนั่นก็คือประเทศเวียดนามซึ่งสัตว์ประจำประเทศเวียดนามนั่นก็คือควายน้ำนะคะควายน้ำก็เป็นสัตว์ประจำประเทศเวียดนามค่ะ ประเทศสุดท้ายนั่นก็คือประเทศฟิลิปปินส์นะคะสัตว์ประจำประเทศฟิลิปปินส์นั่นก็คือคาราบาวหรือว่าควายนะคะคาราบาวควายนะคะก็เป็นสัตว์ประจำประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสัตว์ประจำชาติของสิบประเทศในกลุ่มอาเซียนแล้วนะคะว่าแต่ละประเทศนะคะมีสัตว์ประจำชาติเป็นสัตว์อะไรนะคะนี้นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในเรื่องของ สัตว์ประจำชาตินะคะครูดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้วัสสลามค่ะ